เออพี่ พี่มาแผนกจิตเวชพี่บ้าป่ะ
อืม พี่ไม่ได้บ้าพี่มีการมีงานทำ
อืม อืม
พี่ทำงานอะไรอ่ะ
พี่เป็นมังกรหนังสือ
หนังสืออะไรพี่
หนังสือพระ
แล้วพี่ทำงานอะไรอ่ะ
เรียกพี่เหรอ พี่เป็นนักแต่งเพลง
อาร์ เอส และแกรมมี่พี่
อะไรคือ อาร์ เอส และแกรมมี่
อ้าวก็ค่ายเพลงไง
พี่เป็นอินดี้น้องไม่เข้าใจพี่หรอก
อินดี้เขาแต่งตัวสกปรกเงี้ยพี่
ทางของเขา
คนไข้คิวที่หกค่ะ
อ่ะนี่ครับ
เอ้าทำไมมีสองคนล่ะคะ คุณเบอร์อะไรคะ
หกครับ
เจ็ดครับ
แปดครับ
หกครับ
งั้นขอดูบัตรคิวดีกว่าค่ะ ตอนมาก็ไม่ดูซะด้วยสิว่าใครมาก่อน
ขออินดี้ดูหน่อยครับ
เล็บอินดี้ดำมากเลย
ทางของเขา เอาหัวขึ้นเป็นเลขเก้าหัวลงเป็นเลขหก
เอาไงดีล่ะคะ
ไม่ยากหรอกครับก็เข้าพร้อมกันทั้งคู่นี่แหละครับ
โอ้โหฉลาดสุดๆเลยพี่
น้องไม่ต้องชมพี่
พี่ พี่ว่าเราโดนแซงกิวว่าวะ
นั่นน่ะสิ
เมื่อกี้ยังชมว่าฉลาดอยู่เลย ผมไม่เข้าใจพี่จริงๆพี่อินดี้
ขอโทษนะคะ กลับบ้านได้เลยค่ะ พอดีว่าวันนี้แผนกเราปิดครึ่งวันนะคะ
เป็นคนต้นคิดให้เข้าไปก่อนนะแท้ นั่งรอตั้งนาน มันแหกปิดครึ่งวัน เป็นไงความคิดของอินดี้ล้วนๆแล้ว